สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้ ผมก็ตื่นมาแต่เช้าเลยตี 5มา เตรียมเคลียร์พื้นร้าวแล้วก็ดูแล สภาพโดยรวมของ หมูเล้า 48 เพราะว่า มีคิวทำวัคซีนเข็มที่ 4 ของเรานะครับ ก็มาเคลียร์พื้นร้าวแล้วก็ดูสภาพโดยรวมแล้วก็เตรียมเอาไว้รอทีมงานของหมอแล้วก็พนักงานของบริษัท เข้ามาฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 ให้หมูเรา เนาะ ส่วน เรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ หลังจากทำวัคซีนแล้ว ก่อนทำวัคซีนนะเพื่อนๆมีอะไรที่สมควรจะเพิ่มเติมอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามผมไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ สภาพโดยรวม ตั้งแต่ เริ่มมาตั้งแต่คอกที่ 1เลยนะครับดู สภาพเขา เป็นการทำวัคซีนเข็ม รอบที่ 4นะครับรอบที่ 4แต่ว่ารอบนี้จะทำเข็มเดียว นะครับ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ นี่ ทำตั้งแต่ช่วง9 โมงเช้าเนี่ย ทำตั้งแต่ช่วง9 โมงเช้า ก็ ด้วยวิธีการที่ เราทำแล้วก็ ด้วยฤทธิ์ของ วัคซีนด้วย ก็เด็กๆก็ เพลียไง นอนกันเป็นแถวเลย ดูอาหารเนี่ยเพื่อนๆอาหารก็ไม่ยุบนะ อาหารนี่ปั่นตั้งแต่เมื่อวานช่วง3 โมงบ่าย 3เมื่อวานนะ ตอนนี้ก็ครบวันแล้วนี่ก็ ไป4 โมงเย็นของอีกวันหนึ่งแล้ว ปั่นตั้งแต่28ตอนบ่าย 3ใช่ไหม ตอนนี้ก็ เด็กๆก็ไม่ยอมกินแล้วนี่รอยกินอาจจะกินตั้งแต่เมื่อคืนวันที่28นั่นแหละยุบไปหน่อยเดียว ก็ช่วงเช้า9 โมงก็ทำวัคซีนใช่ปะ ส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะเพลียด้วยเรื่อง ฤทธิ์ของวัคซีน แล้วก็ เรื่องของ ความเครียดได้มั้ย เพราะว่าตอนที่เราทำวัคซีนอะ เราจะ ใช้วิธีเอาแผงเหล็กอะ เดี๋ยวผมพาไปดู แผงเหล็กกับเพื่อนๆ แผงเหล็กที่เราทำเอาไว้อะเนาะ เนี่ยเห็นไหม พิงอยู่ข้างเราเนี่ย แผงเหล็กเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยแผงเหล็กเนี่ย เอา เข้าไปในคอก เข้าไปทีละคอกทีละคอกก็เอาไปกั้น เด็กๆเราเอามาเข้ามุม ฝั่งนี้หรือฝั่ง ริมฝั่งโน้นก็แล้วแต่ความสะดวกใช่ป่ะ เราก็กั้นเอาเด็กๆไปรวมกัน แล้วก็เริ่ม ให้พนักงานของบริษัทอะ ไล่ฉีดทีละตัว ฉีดทีละตัวแล้วก็แต้มสีเป็นทีละตัว ก็ เขาพวก เด็กๆเราก็จะโดน อัดมารวมอยู่ ชิด มุมเนี้ยจากมุมนี้ใช่ป่ะ เขาก็จะ ดิ้นจะเบียดกัน ก็เลยทำให้อ่อนเพลีย แล้วก็นอนกันทั้งวันเลย อาหารนี่ก็ไม่กินเลยแต่ สิ่งที่ผมอยากจะ นำเสนอเพื่อนๆก็คือว่าเราจะ เตรียม น้ำหยดเอาไว้ครับเพื่อนๆเตรียมน้ำหยดเอาไว้ ให้ รอเด็กๆของเราตื่น ใช่ป่ะเราก็เปิดเอาไว้ แล้วก็ ปรับให้มันหยด ไม่ต้องถี่มาก เพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้เขายังไม่มีใคร ตื่นขึ้นมากินใช่ป่ะ เดี๋ยวน้ำจะเต็มถาดไป นะครับ ตอนนี้ชุดนี้ก็น่าจะตื่นมากินช่วง หัวค่ำๆนี้แหละ นะครับ แล้วก็ในน้ำหยดเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม วิตามิน เพื่อ ช่วยในการเจริญเติบโตของหมูเราแล้วก็ลดความเครียด จากการที่โดนอัดมา อัดเข้ามุมมาเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆก็คือ ตอนที่เราทำวัคซีนอะ ตอนที่เราเริ่มทำวัคซีนนะ ก่อนจะลงมือทำวัคซีนอะผมจะไปเร่งพัดลมเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ช่วงที่เริ่มทำวัคซีนนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะต้องไป เพิ่มความเร็วพัดลมนะครับเพื่อนๆ เพื่อ เขาจะได้ไม่ร้อนและก็ไม่เครียดมาก เพราะว่า ก็ ช่วงที่ ไล่เอามารวมกันเข้ามุมนึง ก็เครียดพอแล้วใช่ปะ เพราะว่าต้องอัดให้เด็กๆเขา รวมมาอยู่ฝั่งนึงอะ มุมใดมุมหนึ่งอะ อย่างมุมนี้ใช่ป่ะก็เอาแผงเหล็กมากั้นแล้วก็อัดมา แล้วก็ไล่ฉีด แล้วก็ไล่แต้มสีไปทีละตัวทีละตัว ว่า แล้วก็พัดลมเนี่ยพัดลมเราผมจะเปิด แบบ แมนนวลเลยเพื่อนๆเปิดแบบ เต็มที่ของ speed ของพัดลมเลยอะ ไปถึง50 เฮิร์ตซ์เลย เปิดหมดเลยใช่ป่ะ เอาแบบให้ไม่ให้เขาร้อนมาก ทั้งตัว พนักงานที่มาช่วยเราทำด้วย ทั้งตัวหมูเราด้วยใช่ป่ะเพื่อ ไม่ให้เครียดทั้งหมูทั้งคน นะครับ เราก็เลยเพิ่มความเร็วเอาไว้ ก็ หลังจากนั้น หลังจากที่เรา ทำวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ เราก็จะไปเบาเข้ามาอยู่ให้มันอยู่โหมดออโต้ แล้วก็ที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกอะ กลับมาอยู่ที่ 25 เฮิร์ตซ์ นะครับ เท่ากับ สภาพปัจจุบันก่อนที่ เราเริ่มทำวัคซีน เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ก็ ในช่วงกลางวันนะ เขาก็จะขึ้นไปถึง 32 องศาแล้ว นะครับ ผมก็เลยเพิ่มความเร็วพัดลมขึ้นไปอีก 5 เฮิร์ตซ์ก็เป็นตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 25 เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆ 25 เฮิรตซ์นะครับ ส่วน ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราดูอุณหภูมิอีกที ว่ามันจะมีสูงเยอะกว่านี้อีกไหม นะครับถ้า อุณหภูมิขึ้นไปสูง หน้าแพ็คหน้าตู้ควบคุมถ้ามันขึ้นไปอีก สูงกว่านั้นใช่ไหม เราก็จะต้องมีการปรับอุณหภูมิปรับความเร็วพัดลมขึ้นไปอีกสัก 5 เฮิรตซ์ อาจจะเป็น 30 เฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่เปิดแพ็ค เราจะยังไม่เปิดแพ็คน้ำนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าดูสภาพโดยรวมแล้วหมูเราบางตัวก็ ยังเป็นหวัดอยู่ ที่ไอที่ได้ยินไอนี่ไม่ใช่ว่า เป็นเพราะปอดนะครับเพื่อนๆ เป็นเพราะว่าเหมือนคนอ่ะเหมือนคนเหมือนเราอ่ะ เขาก็เป็นหวัด เขาก็เป็นหวัดเหมือนกัน เราก็เลยต้องควบคุมความชื้นเอาไว้ นะครับ ไม่ให้มันชื้นมากให้แบบ ถึงจะเย็นแต่ว่าเราก็จะไม่ ให้มันชื้น นะครับ ถ้ามันอุณหภูมิขึ้นมา เราก็ไป เพิ่มความเร็วพัดลมเอา นะครับ แต่ว่าตอนนี้อายุยัง เพิ่งเข้าเมื่อเดือนธันวาวันที่15อย่างเงี้ยฝั่งนี้นะฝั่ง48ส่วนฝั่ง47นู่น เลยกระจกไปนู่นก็จะเข้าวันที่8ธันวา นี่ก็ยัง ฝั่งนี้ยังไม่ถึง2เดือนเลย มีอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมอยากจะ นำเสนอเพื่อนๆเอาไว้ก็คือเรื่องของ การแพ้ครับเพื่อนๆการแพ้วัคซีน ทางบริษัทก็จะมียา ป้องกันการแพ้ เอาไว้ ให้เราฉีดเขาเวลาเจอ บางตัวที่แพ้ใช่ป่ะ ก็ การแพ้นะมันจะมีอาการเช่น เขาจะชัก นะครับเพื่อนๆเขา ตัวที่แพ้อาจจะชัก จะนอนดิ้นชักเลยนะน้ำลายนี่จะ ไหลจะย้อยเลย ตานี่ก็จะลอยๆ เหมือนกับคนเมา จะไม่ลุกนะเขาจะลุกไม่ได้ ลุกแบบเซเซ แล้ว เราหน้าที่ของเราก็คือเราจะ ฉีดยากันแพ้ให้เขา ครับ ไป2 cc ฉีด2 cc นะครับแล้วก็นวด บริเวณที่เราฉีด นวดบริเวณที่เราฉีดให้เขาเนาะ ตรงจุดที่เราฉีดฉีดยา แล้วก็ เอาน้ำมาเพื่อนๆเอาน้ำนะครับเพื่อนๆเอาน้ำนี่แหละน้ำจากสายยางนี่แหละก็ได้ หรือน้ำจากหัวนิปเปิลนู่นก็ได้ เอามาพรมตัวเขา หรือว่าวักน้ำจาก ร่องน้ำท้ายคอกนู่นก็ได้ ร่องส้วมนู่นนะเนาะ วักใส่ตัวเขาตัวไหนที่แพ้นะครับเพื่อนๆลากไปใกล้ๆน้ำแล้วก็ เอาน้ำเนี่ย พรมบนตัวเขา นะครับแล้วก็นวดบริเวณที่เราฉีดยาให้เขาฉีดยากันแพ้ให้เขา และอาการเขาก็จะดีขึ้น นะครับ ตอนที่เราทำอย่างสมมุติเราทำ วัคซีนมาถึงคอกนี้แล้วใช่ป่ะ ส่วน คอกถัดไปนู่นคือคอกที่เราทำมาแล้วใช่ป่ะแล้วเราข้ามมาทำคอกนี้แล้ว เทคนิคอีกหน่อยเพื่อนๆต้อง หันกลับไปดูทางคอกเดิมที่เรา ฉีดด้วยนะครับเพราะว่าบางที ตอนที่เราทำอ่ะ เขาอาจจะยังไม่แพ้เลยนะครับเพื่อนๆ เขาอาจจะยังไม่แพ้เลยเพราะ เขาอาจจะ เดินไปสักพักแล้วเขาจะแพ้เราต้องแงะ หันหลังกลับไปดูคอกถัดมาที่เรา ทำวัคซีนผ่านมาแล้วเนาะ เราต้องหันไปดูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดยากันแพ้ให้เขาไม่ทันเขาก็อาจจะ ตายได้ นะครับ อีกหนึ่งเทคนิคที่เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆจำเอาไว้ก็คือ ถ้า เราทำวัคซีนแล้วเราต้อง สำรวจ ในจุดที่เราทำผ่านมาแล้วด้วยนะครับเพื่อมีตัวไหนที่แพ้เราจะได้ช่วยเหลือเขาทันท่วงที นะครับ ก็สุดท้ายนี้เรื่องราวของ สภาพโดยรวม หมูหลังทำวัคซีนแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆหลังจากทำวัคซีนแล้วก็ก่อน เริ่มทำวัคซีน ก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่า อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เรื่องราวของการเลี้ยงหมู นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะฝากคำถามมาไว้ใต้ คลิปวิดีโอนี้ได้เลย นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเราด้วย เพื่อประโยชน์ในส่วนรวมต่อไป นะครับ ขอบคุณครับ